สวัสดีครับ ผมเก่ง Family ครับ วันนี้นะครับผมก็พามาดูรถสวยๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Toyota Yaris นะครับ ปี 2013 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว J ครับ แต่มี Signature อีกเช่นเคยครับ มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับประกันชั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ความสวยของมันนะครับ สีนี่น่าจะเดิมทั้งคันนะครับ เท่าที่ดูมายังไม่เจอชิ้นไหนที่ทำสีเลยนะครับ เดิมๆเลยครับ สวยมากครับ มีสเกิร์ตรอบคัน ยางใหม่เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เคลียร์สีไม่ได้ทำอะไรนะครับ แค่ขัดสีมาเฉยๆครับผม สวยมาก แต่เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเป็น two-tone แล้วนะครับ สวยมากเลยครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามีประกันชั้นหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ หมดอายุวันที่ 8 เดือน 3 2024 เต็มปีครับ ปีหน้าเลยครับ เดือน 3 เดือนนี้ก็ยังเดือน 3 อยู่ครับ เต็มปีครับ เอาประกันป.1 ไปใช้แบบปีหนึ่งเลยครับ แถมประกันชั้นหนึ่งไปเลย10,000 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูจากด้านหลังกันเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าน็อตไม่ขยับนะครับ เดิมครับ เดิมครับ เดิมทุกจุดครับ ตะเข็บเดิม เดิมหมดเลยครับ ภายในสวยมากครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูทางห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ไปชมห้องเครื่องกันเลย นี่นะครับ ห้องเครื่องน็อตฝากระโปรงครับ เดิมครับ นี่นะครับ เบ้าหัวโช้คเดิมหมดครับ เม็ดยังอยู่มกเดิมทุกจุดครับคันนี้ ถ้าท่านใดต้องการรถสวยๆแบบนี้นะครับ หรือว่ามีรถสวยๆแบบนี้ที่ต้องการจะขายให้ผมนะครับ ก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ 0810774072 เก่ง Family ครับ ขอบคุณครับ